มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่แตงโมโต้สัมพันธ์ช้าง เชื่อชัยวัฒน์แฉเพราะหึง เผยโทรคุยหวานวันละสองชั่วโมง
แล้วคุณชัยวัฒน์ออกมาพูดเรื่องนี้ทำไมครับคุณแม่
ก็ไงอะไม่รู้เหมือนกันหึงสงสัย
เออว่าหึงเนี่ยนะ อ๋อ
พูดอยู่นั่นน่ะ
อืม
สงสัยจะหึงนะ
ครับ
มหากาพย์ยังไม่จบกรณีนายชัยวัฒน์อดีตที่ปรึกษากฎหมายคดีแตงโมกล่าวพาดพิงเรื่องชู้สาว ต่อมาแม่แตงโมออกมาโต้เรื่องความสัมพันธ์กับช้าง จะไม่แจ้งความเพราะมองว่าไร้สาระ กรณีชู้สาวเป็นไปไม่ได้เพราะแม่อายุ หกสิบเจ็ด ปี และนายช้างอายุ หกสิบสอง ปี อายุขนาดนี้แล้วจะไปทำอะไรกันได้ที่ประเด็นนี้เกิดขึ้นคิดว่านายชัยวัฒน์แอบชอบแล้วก็หึงหวงแม่อย่างแน่นอน เพราะตั้งแต่ที่นายช้างเข้ามาทำงาน นายชัยวัฒน์มักจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวกับนายช้างตลอด ที่น่าสังเกตคือนายชัยวัฒน์โทรมาหาแม่ทุกวันวันละสองชั่วโมง และมักจะคุยด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานน้ำเสียงอ่อนโยน ซึ่งมองว่าผิดปกติวิสัย เพราะว่าคนเราถ้าไม่ชอบกันจะไม่โทรหาทุกวันแบบนี้ แม่แตงโมโต้สัมพันธ์ช้าง เชื่อชัยวัฒน์แฉเพราะหึง เผยโทรคุยหวานวันละสองชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ